สวัสดีครับ วิธีการดาวน์โหลดแพลตฟอร์มซื้อขายของ MT4 นะครับจาก GMI8 นะครับผม เบื้องต้นนะครับ ให้เรามานะครับที่ Chrome นะครับ Google Chrome นะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบมานะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะแนะนำขั้นตอนการดาวน์โหลด โปรแกรมนะครับแพลตฟอร์ม MT4 นะครับแล้วก็ การเอาพอร์ตของเรานะครับเข้า ในแพลตฟอร์มเพื่อเตรียมไว้เทรดนะครับแล้วก็การเซตโปรแกรมนะครับ โอเคนะครับผมเบื้องต้นนะครับ ถ้าเราเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับคลิกที่แพลตฟอร์มการซื้อขายนะครับ แล้วก็ให้มาเลือกนะครับอันแรกเลยนะครับผม โปรแกรมดาวน์โหลด MT4 นะครับตรงนี้นะครับเป็น โน้ตบุ๊กหรือว่า PC นะครับผมคลิกตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีนะครับขึ้นมามุมซ้ายตรงนี้นะครับ ก็คลิกลูกศรแล้วก็มาคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับคลิกต่อตรงนี้เลยนะครับ คลิก next เลยครับ รอเขาดาวน์โหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคคลิกตรงนี้ครับ รอสักพักนะครับ โอเคมาแล้วที่จริงนะครับเขา จะเป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาครั้งแรกนะครับ แต่ว่าหน้านี้นะครับก็เป็นหน้าที่ผมเซตไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าคล้ายๆกันนี่ครับ เราจะเลือกอันไหนนะครับ รูปแบบที่เราต้องการถ้าเราชื่นชอบอันไหนแล้วก็คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม คลิกปุ๊บนะครับเขาก็ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการ เอาพอร์ตของเรานะครับมาลงนะครับใน โปรแกรมตรงนี้นะครับผมในแพลตฟอร์มนี้นะครับคลิกตรงนี้นะครับผมนะครับคลิกเลยนะครับ แล้วก็คลิกล็อกอินนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับมาที่พอร์ตของเรานะครับ คลิกที่บัญชีนะครับผม ที่บัญชีแล้วก็เลือกนะครับ รหัสพอร์ตแรกเลยนะครับผมนะครับ คัดลอกไว้นะครับ คัดลอกแล้วก็ มาวางได้เลยนะครับ ตรงนี้ครับ ลบออกแล้วก็ นะครับเอาใหม่มาวางนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ ใส่รหัสผ่าน นะครับแล้วก็ บรรทัดต่อมานะครับตรงนี้นะครับให้เลือกนะครับผม ไลท์9นะครับผมตรงนี้นะครับคลิกเลยแล้วก็ ล็อกอินได้เลยครับ ครับจากนั้นนะครับก็นะครับคลิกตรงดาวทองตรงนี้ก็ได้นะครับเราจะได้เห็น พอร์ตของเรานะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ถ้าเราต้องการอยากจะเพิ่มนะครับอย่างเช่นว่าเราเปิดไว้3พอร์ตนะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ เปลี่ยนนะครับตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินได้เลยครับ แล้วก็คลิกต่อนะครับสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้ ต่อมาก็จะเป็นการ เซตโปรแกรมนะครับ ตรงนี้นะครับก็คลิกขวานะครับผมคลิกเมาส์ไปทางขวานะครับคลิกขวาเสร็จปุ๊บก็เลือกตรงนี้นะครับ นี่ก็มาเลือกแล้วแต่เราจะเลือกนะครับตรงนี้นะครับผมเลือกอันที่2นี้นะครับแล้วก็ นับจากข้างบนนะครับ 3-4 อันเนี้ยคงไว้นะครับแล้วก็อันที่4เนี่ยครับเลือกเป็นสีแดงนะครับ เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวไปเรื่อยๆนะครับสีแดงสีเขียวสีแดงสีเขียวไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับเอาแบบเขียวๆแดงๆนะครับอันสุดท้ายเนี่ยก็ตามนี้แล้วก็คลิกที่โอเคนะครับ นี้ตารางตรงนี้เราจะเอาไว้ก็เอาไว้ได้นะครับแต่ว่าผมจะ คลิกออกนะครับผมคลิกขวาแล้วก็จะคลิกตรงตารางนี้ครับออกไปนะครับให้เหลือเฉพาะ พื้นหลังนะครับดำล้วนแบบนี้นะครับ ส่วน เราจะเล่นนะครับคู่ทองคู่ไหนนะครับเราก็ สามารถเลือกได้นะครับตรงนี้นะครับผมนะครับคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือก ถ้าสมมติว่าผมนะครับเล่นคู่ทองอยู่นะครับ XAU USD นะครับก็เลือกลากเข้ามาเลยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับคู่ทองนะครับตรงนี้นะครับเทรดทองนะครับ ส่วนนะครับ ตรงนี้ไว้เปลี่ยนออเดอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเอาไว้นะครับดูข้างล่างนะครับผมก็จะมีออเดอร์ของเราที่ออกไว้นะครับตามนี้นะครับก็สามารถ พับไว้หรือพับเก็บซ่อนไว้ได้นะครับ และทีนี้นะครับ หลังจากที่เราลงครั้งแรกนะครับลงพอร์ตครั้งแรกเนี่ยเอามาลงที่โปรแกรมที่กระดานเทรดครั้งแรกเรา สมมุติว่าเราอยู่นะครับ ทั้ง3พอร์ตเลยนะครับถ้าเราลงกี่พอร์ตเราก็ให้มาคลิกนะครับ คลิก buy หรือ sell ก่อนก็ได้นะครับครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะขึ้นมาเป็นคำถามแบบนี้นะครับแล้วก็ โอเคนะครับตรงนี้นะครับผมแล้วก็เซตไว้ทุกอันเลยนะครับผมนะครับเปลี่ยน แล้วจากนั้นก็มาคลิกนะครับ คลิกเทรดนะครับ buy หรือ sell ก็ได้แล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยมให้เป็นเครื่องหมายถูกแล้วก็โอเคนะครับ การเปลี่ยนพอร์ตนะครับก็ดับเบิลคลิกนะครับแบบนี้นะครับต้องการ พอร์ตไหนแล้วก็ดับเบิลคลิกที่พอร์ตนั้นนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็คลิก login นะครับ แล้วก็สมมุติกด sell เนาะจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็นะครับคลิกแบบนี้นะครับเพื่อ setup ครั้งแรกพอครั้งต่อไปเนี่ยพอเรากด buy หรือ sell ก็จะออกออเดอร์เลยนะครับ ส่วนนะครับในส่วนลงขั้นตอนลง โปรแกรม Indicator นะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม โปรแกรม Indicator ที่เป็น ตัว ที่ลงแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นมีเลข3นะครับมีเลข3แล้วก็ ถ้าดูดีๆนะครับก็จะเป็น ตัวเลขนะครับ ก็จะมีตัวเลข1นะครับตรงนี้นะครับมีเลข1เลข2เลข3นะครับ เห็นนะครับ เลข1นะครับเลข1จะเป็นสีนี้นะครับเนี่ยครับเลข1และเลข2จะเป็นสีนี้ครับแล้วก็เลข3เอาไว้ประกอบนะครับการตัดสินใจในตอนการเทรดนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ2อันนะครับมีอันนี้อันนึงแล้วก็มีเลข3นะครับเราเรียกว่าสุริยันจันทราเนาะแล้วก็ เป็นเหมือนคัมภีร์นะครับในการ เอามานะครับประกอบในการเทรดนะครับ เพื่อบอกว่าสัญญาณนะครับ3บนนะครับเรา sell นะครับพอ3ล่างเราก็ buy อย่างเงี้ยครับมันก็ อาจจะง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนใหม่นะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับส่วนขั้นตอนการลง indicator นะครับก็จะมีคลิปหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็ให้ติดตามในคลิปนั้นนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ